สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าเมิดสุขุสุคนสามิง
สบายดีจ้าพี่น้องจ้า
น้องอานนท์สบายดีลูก
ลูกสบายดีสบายดีลุงป้าจ้า
สามิงคือยิ้มบ่หยุดเลยมื้อนี้
มื้อนี้มีข่าวดีเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวกุ้งสิ มาซื้อของขวัญให้สาวหมิงพี่น้อง เป็นรางวัลของคนขยันพี่น้อง
โอ้
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ
ที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้า
ที่บ่ข้ามโฆษณาที่ติดตามช่องกุ้งบ่าวลาวแล้วก็ที่ รับชม ช่องของพวกเฮาพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ให้กำลังใจพร้อมเนาะ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ก็ เป็นน้ำผักน้ำแรง ของ บ่าวกุ้งสาวหมิงเนาะ
ค่ะ ก็ได้หลายปีแล้วนะเนาะ
ก็เป็นก็ถือว่าเป็นเงินของ เอฟ ซี นั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเบิ่งบ่ข้ามโฆษณากับ เป็นเนาะ ก็เก็บเก็บกันมาพี่น้องมื้อนี้บ่กุ้งก็เลยยังมาซื้อของขวัญให้สามีเพราะว่าเฮ็ด YouTube มาก็ปีกว่าๆแล้วพี่น้อง ก็ยังบ่ได้ซื้อของขวัญให้สามีจักเทื่อพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาซื้อของขวัญก็ เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็เป็น น้ำใจอยากให้สามีแล้วก็เป็นกำลังใจให้สามีพี่น้องเพราะว่าสามีเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดคลิป <laughs> เนาะสามีเนาะลงทุนกันมาเป็นน้อยๆมื้อนี้ก็เลยมาซื้อของขวัญ
จ้า อืม ดีใจเด้มื้อนี้
ของขวัญที่ว่านี่คือหยังสามี
เอ้าจะบอกกับคนละเด้
<laughs> อีหยังอีหยัง
แต่ว่าสิซื้อหยังให้
กระติกน้ำเย็นบ่
บ่แม่น
ฮะเอากระติกน้ำเย็นค่ะว่ากับน้ำแข็ง
บ่แม่นเนาะนั่นเนาะ
<laughs> เอาพี่น้องสิเสลยพี่น้องบ่าวกุ้งสิมาซื้อโทรศัพท์ให้สามีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ไป
อือ
ไปเลือกเบิ่งก่อนไปพี่น้องไปไปนำกันเด้อพี่น้อง
จ้าจ้า
อืม ไปไปเลย
สบายดี โดยสบายดี
สบายดี โอ้เพิ่นย่างไปทาง Oppo มา <laughs> สงสัยสนใจ Oppo อยู่รุ่นใดล่ะ
มีนี่มีของแถมหลายเลย
อ๋อ อันนี้ คือหยังอันนี้คือ
Oppo Reno ห้า
Oppo Reno ห้าบ่โอ้ออกใหม่บ่
โดย แม่นออกใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้
ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้เอาสี
หากะมาใหม่ๆเลย
เอาสีดำเลยเนาะอันเนาะ
นี่บ่
โดย
มีมีสีหยังแหน่
สองสีบ่
ตัวนี้บ่ตัวนี้อ่าตัวเราสั่งจองมาใหม่แล้วจะเป็นสีดำ
ตัวนี้แหละ สีดำเลย
โอ้สีสีนั้นเลยจ้ะ
งามเลยเป็นดำเหลือง
สีนะ
มีสีอื่นบ่มีบ่
ตัวแบบสีดำเหลืองบ่
เพราะเป็นสีดำนะครับคัน Reno ห้ามันสิมีสองสีแม่นบ่
แม่น
สีอันม่วงๆอะนะ
อ๋อ
อ๋อสีม่วงๆ
สีม่วงๆค่ะ เป็นต้นลีโน่หาละแล้วมันจะขาดไปแล้ว
มันมีกะ
มีแต่ลีโน่หาเพราะหาหาจี
Reno ห้าห้า
อ๋อ
จี เจ้า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
อ่ะลองมาเบิ่ง
โดยโดย
มาเบิ่งก่อน คือเมื่อวานเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
อืม
ราคามันต่างกันบ่
ราคาต่างกันต่างกันล้านหนึ่งแสน ลื่นกันนะ
ล้านหนึ่งแสน
ล้านหนึ่งแสนไปไหนตัวนี้ห้องรับ ห้าจี เลย
คือค่อยค่อยว่าด้วยกัน
ที่จะว่า สีดำ
แม่นบ่ไฟแนนซ์บ่
แต่มันก็บ่ได้งามเลยเนาะ วัน มันบ่ได้งามเท่าสีดำสีดำตัวนี้ขายระดับหนึ่งเลย
แต่จะว่าสีมันงามกว่ามัน เดี๋ยวนะสัญญาจะจะเปิดเปิดเปิดดูเปิดให้เห็นเลย
เปิดเปิดเปิด เอาเอาหน่อย
อ่าตัวนี้ตัวนี้ ไอ้เขาเลือก เมื่อวานสีดำ มันมีแต่สีนี้
เขาสั่งมาใหม่เขาอยากเอา
แต่สีดำเนี่ยเราเลยอยากเอาเครื่องใหม่ให้เจ้า
มีมีเครื่องแบบใดเนี่ยเอามาให้เลือกเจ้าของราคา
ได้ได้ได้
นี่ เอ เก้าสอง
เดี๋ยวให้เพิ่นให้เพิ่นตัดสินใจก็ให้เจ้าของผู้ซื้อเนาะ
แต่เอ โดยโดย แต่ว่า เอ เก้าสอง กับบ่ได้บ่ได้คักส่ำลีโนห้า
น้องอยากแนะนำเป็นลีโน่หาเลย
แม่นเอาตัวใหม่ล่าสุดเลยเลยแหละอ้าย
ตัวใหม่ล่าสุดเลย
เอกสาร
แม่
โดย เอ เก้าสาม ตัวนี้จะเป็นลีโนห้า ใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวเฮาให้มัน
มัน หลังมันนี่มันจะบ่เปื้อนได้เวลามันเปื้อนมันหยังน่ะมันอนามัยสบายเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลังเคลือบเงา
สีดำงาม ตัวนี้เป็นลีโน่หา ตัวนี้ลีโน่หา ตัวไอเลือกไว้ว่า คือการล้านหนึ่งเซนหรือว่าจะเป็นลีโน่หาจีก็ได้ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอ
บ่รู้บ่ไล่ไปเป็นคลิป
มี ตัวนี้ ตัวนี้สีของมันจะเก็บมิดได้ถึง พันพันมิดเลยนะแบบแบบผสมผสานกันนะ
อ่า
อืม
ที่ที่ประกาศ
แม่น
ผ่านไปแล้ว
อ่าต้นอาหารเขาแกะออกมาแล้วค่ะมันเป็นสีอย่างขาวมันบ่งามเลือกจากตัวนี้เลย อืม
อันนี้เราเปิดให้น้องเปิดเบิ่งกล้องเบิ่ง
โอเคได้ได้
เอามา
ก็พี่น้องในเงินที่ซื้อให้เพิ่นนี่ก็เป็นน้ำผักน้ำแรงที่ได้มาจาก โฆษณาของ YouTube พี่น้องก็ คันพ่อแม่พี่น้องอยากซอยครอบครัวปะกุ้งก็บ่ให้ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งโฆษณาให้จบพี่น้อง
ตัวนี้
จะได้มีรายได้เสริมพี่น้อง
ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้
นะเบิ่งดูอันนี้เอามาโชว์พี่น้องเด้อตัวนี้บ่ โอ้ Reno ห้า
งาม
งามไปอีกแบบเนาะ
สีสันสวยงามเลย
งามงามไปอีกแบบตัวนี้เป็น Reno ห้า จี ตัวนี้ Reno ห้า สี่ จี บวก กล่องงาม
เดี๋ยวลองกล้องเลยจะลองกล้องเลย เพราะว่าหลักๆก็ซื้อมาก็ต้องกล้องสำคัญ
แม่นสำคัญ
แม่นกล้องสำคัญสุด
เพราะว่าเฮ็ด YouTube อันพวกเจ้าก็ฝากไปติดตามเด้อกุ้งบ่าวลาว
จ้า ฝากติดตามหน่อยเด้อกลุ่ม Oppo
แล้วก็ช่องน้องอานนท์น้องอานนท์ก็สิฮอดพันเลยพี่น้อง ก็สิได้มีรายได้คือกับพ่อน้องอานนท์ก็ เดี๋ยวลองมาเลยลองถ่ายลองหยัง
เลือก ลองเลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยสิอุ้มลูกให้เอาตั้งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้สาวหมิงเพิ่นลอง
กล้องโทรศัพท์ ตัวนี้มีโหมดวิดีโอกันสั่นพร้อมเลย
หน้าหลังเลย
กล้องวิดีโอ กล้องวิดีโอกันสั่นหน้าหลัง ตัวนี้แหละวิอันถ่ายวิดีโอหน้าหลังพร้อมกันได้เลยถ่ายเป็นวง
เกี่ยวกับทายมันกันเนาะ
โอเคบ่ งาม
อันนี้ก็กล้องกล้องหน้า
ตัวนี้กล้องหกสิบสี่ ล้านพิกเซล
ลองลองใส่กันสั่นให้หน่อยนะ
กันสั่นบ่
กันสั่นเขาต้องเอาเขาวิดีโอเลยตั้งค่าเอา
อ่าเอาเดี๋ยวลองลองเจ้าลองเฮ็ดให้กันเนาะ
โดย โดยโดย
ตั้งค่าให้เรียบร้อยบ่ ลองกล้องหน้าลองกล้องหน้า
เอากล้องหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน นี่แม่นแล้วดูดิกล้องหน้าก็งามชัดแจ๋วเลย
งาม
อานนท์
งามเนาะ
น้องอานนท์
ขนาดไฟบอลดำยังขาว
แม่นเพราะว่ากล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล
เออ
สากไว้ห้าสิบบาทเลยตัวนี้มันกลางคืนกลางคืน
อืมตัวจริง มันก็คือมันหนาเนียน
แม่งาม แล้วลองกล้องตัวนี้ดู
ต่างกับบ่ได้ดำมาเทียบกันเนาะ
ต่างกัน กับที่ต่างดีกว่า
ต่างอีกเพราะว่าราคามันจะต่างกัน
อืม น่ะ
ตัวนี้ก็คมชัดขึ้นมาเนาะ
ค่ะลองกล้อง คมชัดขึ้นไหม
อืม สำดารา มามาเบิ่งตัวจริง
กล้องใสจริง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลตัวนี้สากไว้หกสิบห้าบาท เล่นกันล้านหนึ่งแสนกีบ
เดี๋ยวเอาตัวได้ซ้ำนี่
เอาตัวใด มาเทินได้ซื้อแหละหรือว่าจะเปลี่ยนใจบอกกาบน้องกะสิเปลี่ยนใจให้เลย
โอ้ชอบตัวนั้นเนาะ อยากได้อันตัวนี้แต่ว่าสีเนี่ยนะแบบชัวร์นี่นะ
สี อ่าเป็นสีเมื่อวานค่ะมันเหมือนมีที่เอามา
เราต้องรูปให้ใครได้จ้ะต้องรูปได้มันจะเป็นโทษเขาได้แบบนี้
หรือว่าสีเพิ่มอีกตัวนี้บ่
อ๋อแล้วแล้วตัวนั้นเนาะตัวนั้นโอเคเนาะ
เอาละบ่ เอาตัวนี้เลยนะเดี๋ยวน้องสิแกะกล่องให้เลย
งามอยู่ เดี๋ยวเอาไปโชว์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นจังได
โดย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 
งาม
อ่ะเอาไปโซ่ให้พี่น้องพี่น้องเอ้ยตัวนี้เป็น Oppo Reno ห้าเลยเด้อตัวนี้มีสองสีให้เปิดหนึ่งเด้อ
บ่มีเลยค่ะ มีสองแบบจ้ะพี่น้อง ที่เต็มหน้าจอ งามไปคนละแบบ
ดำดำเหลือง
สีมันก็แบบ
โอเคเลือกไปได้ทีนี้ตัดสินใจ
ตัวนี้นะ
เอาตัวใด ตัดสินใจ เล่นกันล้านหนึ่งแสน งามตัวนี้งามเลย
มันเป็นแบบ
มันงามมาลิเมื่อวาน
เวลา
เอาตัวนี้นะให้ให้ตั้งเพิ่นตั้งให้นะ
โดยโดยโดย เอาเบอร์เห็นแล้วแล้วจะมาส่ง
เอาราคา
ซื้ออย่างอีกได้
มีเคสน่ารักแบบนี้
อ่าตัวนี้ออกมาใหม่ยังบ่มีแต่นอก
บ่มีบ่มีระบบไทยก็บ่มีบ่
อ่าตัวนี้มีมีแต่ใส่ธรรมดา
โอเค
เออ โซสีก่อนนะไอ้เครื่องใหม่ต้องโซสีก่อนหน่อยนึง เออ เอาเป็นตัวนี้เลยนะ
อ่ะพี่น้องเลือกเรียบร้อยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นของแถมมีหยังแหน่สมิง อันนี้โทรศัพท์แล้วก็
ตัวนี้
อ๋อมีกระเป๋า Oppo
ตัวนี้กะ เป็นตู้ลำโพงใหญ่เลย
เป็นตู้ลำโพงใหญ่แล้วก็มีหยังแหน่
แล้วก็มีจอกน้ำเย็น
จอกกินน้ำอ๋อ
โดยจอกน้ำเย็นแถมให้เลย แล้วก็มี power bank มีตู้ลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธ เอามาฟังม่วนๆเนาะสาวน้อยเนาะ
เปิดให้น้องอนนท์พังเด้อพี่น้อง
น้องอนนท์
บ่เปิดก็ได้บ่เปิดก็ได้สาวเดี๋ยวให้ไว้นั่นแหละโอเคแต่แล้วมันบ่บ่เพจะติ
บ่บ่บ่เพบ่เพ
เออ เพราะว่ารับประกันให้เพอบ่กุ้งเคยซื้อร้านนี่แหละมามาแปลงแล้วเพิ่นแปลงให้ฟรีพี่น้อง
พี่น้องฝากติดตามหน่อยเด้อตัวนี้เป็นลีโน่หาหาก็เปิดโตเลยได้ของแถมกันหลายอย่างพร้อมมีทั้งตู้ลำโพงและก็กระเป๋า จอกน้ำและก็ power bank พร้อม
อ๋อ หลายอย่างเนาะ
มาอุดหนุนร้านเพิ่นในเด้อจ้าพี่น้อง
หลายอย่างเลย มาอุดหนุนในเด้อหันอวนเซโนเด้อพี่น้อง
ดาวก็ได้มัน
ดาวก็ได้
ดาวได้
โอ้ยดาวก็ได้พี่น้อง
เออเอาปิ่นมา
โอ้ยเปลี่ยนเป็นดาวบ่ซั่นเนาะนี่เนาะ
อานนท์
กลับมาฮอดห้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้อง ตัดภาพมาฮอดห้องเลยพี่น้องกำลังถ่ายเมื่อกี้พอดีมีเพลงขึ้นพี่น้องอยู่ห้านทางข้างเพิ่นเปิดเพลงดังพี่น้องมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาตัดภาพมาในห้องเลยพี่น้องอันน่ะลองกล้องใหม่ <laughs> ได้ใช่ไหมถึกใจอยู่บ่
ถูกใจจ้างาม
อันนี้เป็นของขวัญเด้อเป็นของขวัญสำหรับคนขยันเนาะ
ขอบคุณไอ้กุ้งหลายๆเลยจ้า
อืม ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีนำ
แล้วก็ ขอบคุณลุงป้าหลายๆเด้อจ้าที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าก็เป็นค่าขนมน้องนนท์นำเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า
การเงินที่ได้เนี่ยก็เป็นน้ำพักน้ำแรงพี่น้องตั้งใจเฮ็ดคลิปเนาะ
ตั้งใจเฮ็ดคลิป
ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนที่บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องกุ้งบ่าวลาวน้องนนท์พี่น้อง
จ้า
ก็เป็นค่าขนมให้น้องอนนท์นะพี่น้องเป็นของแถมนี่พี่น้องมีหยังแหน่สิมิงเป็น
มีของแถมหลายอย่างเนาะมีเป็นตู้ลำโพงบ่
อันนี้มันเป็นตู้ลำโพงนะพี่น้อง
และกับ power bank
กับ power bank
อ่าเป็นกระเป๋า
กระเป๋าโอ้
กระเป๋าให้น้องนนท์จ้ะเนาะ
เป๋าเป้ให้น้องอนนท์ใส่เครื่องน้องอนนท์
อันนี้น่าจะเป็นกระติกอันน้ำร้อนเนาะ
กระติกใช้น้ำเย็นนะ
น้ำร้อนน้ำเย็นบ่
อืมแกะๆเบิ่งแกะเบิ่ง
อะไรเนาะ
อันเด้
อันนี้เป็น
เป็นนะพี่น้องน้องอนนท์อนนท์ของอนนท์ได้ได้ยังแน่ไปตลาดนี่เดี๋ยวนนท์ได้แพมเพิร์สพี่น้อง
จ้า ได้แพมเพิร์สน้องนนท์น่ะ
นี่โอ้งามงามไหมสุดยอดพี่น้อง
สีใกล้เคียงกับโทรศัพท์เลยเนาะอันที่โทรศัพท์นี่เท่าไรเงินเท่าไหร่เนาะเท่าไรก็
โทรศัพท์เงินกีบโดยสามล้าน
สามล้าน
เจ็ดแสนเจ็ดแสนถ้วนพี่น้องปลายเพิ่นบ่เอานำ
ประมาณเนาะ
ก็เป็นเงินบาทกะ
ประมาณ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งพันสามร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทพี่น้องประมาณนี้แหละหนึ่ง
ประมาณเนาะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันปลายพี่น้อง
อืม
Oppo Reno ห้าพี่น้อง
ให้ลุงป้าเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
ปิ่นปิ่นทางหน้ามาดูบ่เห็นในมันเรื่อง Oppo Reno ห้าเอาได้มาแล้วตั้งใจเด้อเจ้าเด้อ
จ้า
ถ่ายคลิปงามๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องก็บ่กุ้งก็เป็นของขวัญ
จ้า ตั้งใจแล้ว
ชิ้นแรกที่ได้ให้โดยเฉพาะ YouTube ด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ได้ให้เนาะ
แม่นจ้า
เพราะว่าก็ให้อยู่ดอกแต่ให้ในนามโอกาสอื่น อันนี้ให้ในนามที่ว่าเฮ็ด YouTube เหมือนกันเนาะเป็นกำลังใจให้สาวหมิงบ่ให้ท้อถอยเนาะสาวหมิง
จ้า
ให้สู้ต่อไปเคียงข้างเบากุ้งมาแบบนี่กระดนเลยพี่น้อง บืนนำกันมาดน มียังไงเลยเอาสายสาดคือเป็นยังไง
สายสโมทอก
อ๋อสายสมุทรสายสาดแล้วก็อันนั้นอันยังใหญ่ๆอะ
อืมจะเป็นหัว
อันนี้เป็นหัวสากหัวหัวซัดแบบแบบไวเนาะ
หนาหักเนาะ
หัวซัดไวเพิ่นว่าซาดสามสิบนาทีเต็มพี่น้อง
ความเนาะไวเนาะ
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ลาลุงป้าไปก่อนเด้อจ้าน้องอนนท์มาลูกมาลาลุงป้าก่อนลูก
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง
เอาอ่านว่า
ขอฝากช่องน้องอานนท์รัชานนท์เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า ฝากเข้าไปติดตามช่องน้องอานนท์เลยจ้าพี่น้องจ้า
ให้ผ่านกด YouTube ไวๆพี่น้องจะได้มีรายได้เสริม
ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าสวัสดี
สบายดี